สวัสดีครับ คลิปนี้ผมจะเอา NVR Vstarcam มาแกะแล้วก็ประกอบให้ชมนะครับ มีคนต้องการใช้งานเป็นเพื่อนที่รู้จักกันให้ติดตั้ง NVR Vstarcam กับกล้องที่บ้านนะครับ ก็เลยถือโอกาสยืมมาอัดคลิปให้ดูด้วย ซึ่งเขามีงบไม่มากนะครับ ก็เลยแนะนำให้ใช้ NVR N8209 นะครับสำหรับกล้อง 9 ตัว จริงๆ ถ้าเกิดท่านใดที่คิดว่าจะมีกล้องที่บ้านเยอะ แนะนำให้ไป 16 ตัวเลยนะครับ แล้วก็อีกอย่างเขามีงบจำกัด เขาตั้งใจจะใช้ฮาร์ดดิสก์รุ่นนี้นะครับ เป็นฮาร์ดดิสก์แค่เพียง 160 กิกเอง ผมมองว่าก็ใช้ได้นะ เป็นพอร์ต SATA ก็เสียบได้เลยนะครับสำหรับคลิปนี้ค่อนข้างจะยาว ผมต้องการให้มีรายละเอียดครบนะครับ แล้วก็จะ แนะนำวิธีการตั้งค่า IP เหมือน fix IP ให้กับเครื่องบันทึกเครื่องนี้ด้วยนะครับ ก็หน้าตาก็คุ้นเคย ถ้าเกิดว่าคนใน YouTube หรือว่าดูช่องไอทีประจำบ้านก็น่าจะพอเห็นนะครับ มาดูส่วนประกอบกันเลยนะครับ เขาแพ็คมาแบบนี้ แต่ว่าคู่มือเขาจะดูงงๆหน่อยนะ ผมเคย แนะนำไป ผมเคย ทำคลิปเกี่ยวกับ NVR ให้ดูก็คู่มือจะงงมากนะครับ แนะนำได้ ไม่ดีเลย ดูคลิปดีกว่า ดูวิธีที่ผมแนะนำดีกว่านี่นะครับ เนี่ยค่อนข้างจะมีวิธีให้ แต่ว่าก็พอเข้าใจระดับหนึ่งนะครับ เนี่ยมันจะคร่าวๆมากเลยนะครับ เป็นแผ่นประมาณ A3 2 หน้า ดูเหมือน แนะนำช่างยังไงไม่รู้ ไม่ได้นำ ผู้ใช้ทั่วไปนะครับ ก็จะมีน็อตให้อีกเป็นน็อตสำหรับขันฮาร์ดดิสก์นะครับ ในกล่องจะมีอะแดปเตอร์นะครับ อะแดปเตอร์ตัวนี้เป็นปลั๊ก US ปลั๊กประเทศไทยนี่แหละ อะแดปเตอร์ 220 โวลต์ จ่าย 12 โวลต์ 2 แอมป์นะครับ ก็หาซื้อได้ทั่วไปนะครับ มีเยอะแยะ แถมเมาส์มาอีก 1 อันเป็นแบบเมาส์ USB มีสายนะครับ หมดละมีแค่นี้ สำหรับการประกอบนะครับก็ง่ายมาก เขาบอกว่าแนะนำให้ใช้ฮาร์ดดิสก์ขนาด 500 กิกขึ้นไปอย่างน้อย 500 กิก จริงๆมันก็ไม่น่าจะบังคับกันขนาดนั้น ผมตั้งใจจะเอามาใช้กับฮาร์ดดิสก์แค่ 160 กิก แต่ว่าทางเจ้าของเครื่องมีแผนที่จะเปลี่ยนอยู่แล้วนะครับ ก็ค่อยว่ากัน การเปลี่ยนฮาร์ดดิสก์ก็ไม่ยุ่งยากนะครับ เดี๋ยวผมจะถือโอกาสทำคลิปของการเปลี่ยนฮาร์ดดิสก์เอาไว้อีกนะครับ ก็ในขั้นตอนถัดไป อันดับแรกก็ เรามาถอดก่อนเลยดูด้านหลังนะ เนี่ยนะครับ ด้านหลังก็น่าจะคุ้นเคยกัน มีพอร์ต VGA Audio Out มี HDMI พอร์ต LAN นะครับ เรียกว่าพอร์ต WAN แต่จริงๆก็พอร์ต LAN นี่แหละนะครับ อ๋อโอเค อย่างน้อยก็ ยังไงก็ต้องเสียบอยู่แล้ว โอเค USB 2 พอร์ตนะครับ แล้วก็ไฟ 12 โวลต์ โอเค มีเท่านี้ ส่วนด้านล่างก็เนี่ยครับ อย่างที่เห็น เขียนเอาไว้นิดหน่อยเป็น N8209 วงเล็บ A นะครับ โอเค มีประกันด้วย อันดับแรกนะครับ เราก็จะขันน็อตด้านหลังเพื่อที่จะใส่ฮาร์ดดิสก์เขาประกอบมาค่อนข้างแน่นนะครับ ผมเปลี่ยนไขควงต้องใช้ไขควงตัวใหญ่หน่อยนะครับ ไขควงตัวเล็กแบบเมื่อสักครู่หมุนไม่ได้ เป็นน็อตขนาดเล็กนะครับ ทั้งหมด 4 ตัว หลังจากที่หมุนน็อตเสร็จแล้วก็แกะเลยครับ ระวังหล่นนะ ต้องประคับประคองให้ดีนะครับ โอเคเนี่ยครับ ขึ้นมาแบบนี้ ก็จะเห็นแผงวงจรข้างในจริงๆมีเท่านี้เอง จะมีพอร์ตสำหรับเสียบฮาร์ดดิสก์อยู่ทั้งหมด 2 สาย 2 เส้นนะครับ เราก็เสียบฮาร์ดดิสก์ได้เลย วางแผนนิดนึงว่าจะเสียบมุมไหนนะครับ น็อตที่ให้มาจะหมุนกับฮาร์ดดิสก์เล็กไม่ได้นะครับ ฉะนั้นเวลาที่เราวางก็เลือกวางพร้อมที่จะติดกาว 2 หน้า ผมก็เลือกที่จะวางท่านี้ แล้วก็ติดกาว2หน้าเอานะครับก็ประมาณนี้ติดกาว2หน้าไปแล้วแน่นแล้วครับ ขอแค่ไม่เลื่อนก็โอเคนะ เนี่ยครับ โอเค ไม่หลุดคว่ำได้อะไรได้แน่นละลำดับถัดไปก็ต่อเมาส์ เสียบไฟตรงนี้นะครับ พร้อม แล้วก็ต่อสายจอ เป็น HDMI นะครับ โอเค พร้อม ตัวนี้จะไม่มีสวิตช์ปิดเปิดนะครับ ถ้าพร้อมแล้วก็เสียบปลั๊กเปิดไฟ โอเค ไฟขึ้นแล้ว มีเสียงติดแล้วนะครับ พร้อม มาแล้ว System Boot แล้ว มาเป็นแบบนี้เลยนะครับ ที่ตัวเครื่องจะมีไฟ power ขึ้นแล้วก็ไฟการทำงานนะครับเป็น activity อยู่ทางขวาสุดนะครับ ก็ปล่อยให้เขาทำงานไป เราจะมาตั้งค่านะครับ อันดับแรกเลยให้ตั้งเวลาของประเทศไทยนะครับ GMT +7 ตัวนี้เป็นเวลาที่เขาตั้งมาแล้วนะครับ Date Time Format ตามชอบเลย ผมชอบ วันที่เดือนปีเรื่องนี้ แล้วก็ภาษาอะไร มีภาษาไทยด้วยนะครับ ก่อนหน้านี้ผมตั้งเป็นภาษาอังกฤษ ลองเป็นภาษาไทย เผื่อว่าหลายๆท่านจะชอบตั้งเป็นภาษาไทยนะครับ ชนิด โอ้โห งงเลย เดี๋ยวค่อยเปลี่ยนเป็นภาษาไทยนะ เป็นภาษาอังกฤษก่อนนะครับ การตั้งค่าไม่คุ้นเคยเลย แล้วก็ชนิดคีย์บอร์ด เป็นชนิดที่ 1 นะครับ แล้วก็ Boot Enable รู้สึกเมาส์ไม่ค่อยนิ่งเท่าไหร่ เดี๋ยวผมขออนุญาตเปลี่ยนเมาส์นะครับ หลังจากนั้นตามนี้กด Next เลย Network Setup จะ Auto Config หรือเปล่า หรือ Manual Config นะครับ จุดนี้แหละที่เราจะต้องไปตั้งค่า Fix IP ด้วยนะครับ
ในด้านการ Fix IP ของเครื่องบันทึก NVR ก็สามารถทำได้ใน 2 ลักษณะนะครับ คุณสามารถที่จะเลือก IP แล้วก็ Fix ได้เลยที่ตัวเครื่องนะครับ ในเมนู Network แต่จริงๆแล้วก็มีอีกวิธีหนึ่งที่ทำเหมือนกับกล้องนะครับ ผมชอบใช้วิธีนี้ก็คือเราจะให้ตัวเครื่องบันทึก NVR รับ DHCP นะครับ แต่ว่าเรามา fix ที่เราเตอร์ ถ้าเป็นเราเตอร์ AIS ก็เข้ามาที่ LAN มาที่ IPv4 นะครับ แล้วก็มาดูว่าเขาจ่ายให้กับ NVR ด้วย IP เบอร์อะไร เราก็จะรู้ MAC address เราก็เอามากำหนดนะครับ ในตัว DHCP binding เป็นการเลือกกำหนดนั่นเองว่า MAC address เบอร์อะไรนะครับ ใส่ MAC address ไปที่นี่กำหนดให้ IP อะไรถาวรนะครับ ฉะนั้นตัวเครื่องบันทึก NVR เราเวลาต้องการร้องขอ IP จากเราเตอร์ก็จะได้เบอร์เดิมนะครับ เมนูนี้สามารถทำได้ง่ายๆตามคลิปที่ผมแนะนำไปก่อนหน้านี้ แล้วถ้าเกิดว่าใช้เราเตอร์อย่างผมยี่ห้อ Synology นะครับ ผมก็สามารถที่จะเลือกได้อย่างผมตอนนี้ก็คือได้ IP 7.200 ผมก็กำหนดเป็นแบบ Fix โดย assign เบอร์เดิมให้กับเครื่องบันทึก NVR นะครับ ผมมีการ reserve ไว้แล้วเนี่ยครับ IP ที่ผม reserve เอาไว้ภายในก็จะประมาณนี้
ในตอนแรกก็ให้เขา auto config ไปก่อน ในส่วน Network เราก็ต้องมีสายแลนมาเพื่อที่จะเสียบกับหลังเครื่องนะครับ หลังเครื่องที่เป็นพอร์ตแลนเมื่อสักครู่ นี่นะครับ เสียบไปละ โอเค รอเขา auto สักครู่มาแล้วครับ IP ที่ผมใช้อยู่เป็นวง 9 ก็ได้ 192.168.9.138 นะครับ เราสามารถเปลี่ยนทีหลังได้นะครับ แล้วก็หลังจากนั้นเราข้ามขั้นตอนไปก่อนนะครับ Network โอเค อย่างอื่นผมยังไม่ตั้ง Cloud ID นะครับ Next Cloud ID จริงๆมีแนะนำไปแล้วในคลิปก่อนหน้านี้นะครับ Next เจอในส่วนของ Hard Disk นะครับ Hard Disk Fujitsu ขนาด 160 เหลือ 149 นะครับ Unformat ก็ format ไปเลย ลบข้อมูล เขาจะมีการปรับสภาพพื้นที่ของ Hard Disk นะครับ ซึ่งขั้นตอนนี้ใช้เวลาค่อนข้างนานนิดหน่อยนะครับ ก็ปล่อยเข้าไปก่อน การ format ใช้เวลาประมาณ 1 นาทีนะครับ โอเค format เรียบร้อย ไม่ได้ใช้พื้นที่อะไรนะครับ นี่นะ format แล้ว หลังจากนั้นไปขั้นตอนถัดไปครับ next ให้ดาวน์โหลดตัวซอฟต์แวร์นะครับ บนมือถือจริงๆก็ใช้แอปที่ผมแนะนำไปก่อนหน้านี้นะครับ แอปชื่อ Easy Cloud นะครับ แต่ก็ยังครับ เดี๋ยวเราไปตั้งค่าอีกที หรือจะกลับไปดูคลิปก่อนหน้านี้ก็ได้นะครับ done เรียบร้อย จะมีเตือนอยู่ตรงนี้นิดหน่อยนะครับ Network เรื่อง Disk Error Clear นะครับ ถามว่า Error อะไรอาจจะยังไม่ได้ format หรือไม่ก็ขนาดเล็กไปแต่จริงๆไม่น่าใช่นะครับ เราจะเข้าสู่เมนูตั้งค่าแบบ System Setup นะครับ โดย Password เริ่มต้นของเขาจะเป็น Username admin Password ไม่มีนะครับ ก็โอเคเข้าไปเลย คราวนี้เราจะตั้งค่าตั้งแต่แท็บแรกนะครับ แท็บแรก General Setup บางส่วนจะถูกตั้งค่ามาแล้วตั้งแต่ตอนที่เราเริ่มต้นเข้ามาเมื่อสักครู่นะครับ Language ให้ตามนี้เลย แล้วก็ Display Resolution เลือกตามชอบนะครับ แต่ก็ขึ้นอยู่กับว่าจอเราจะสามารถรับได้ขนาดไหนนะครับ ผมใส่เต็มที่เลยนะครับ Full HD แล้วก็สถานะ Auto Logout Enable นะครับ อื่นๆก็ตามนี้เลย เรื่อง Auto Switch มุมกล้องจำนวนบิลไม่ต้องนะครับ แล้วก็อื่นๆตามนี้ Time Setup ผมเป็น DDMMYY นะครับ แล้วก็ตัวนี้เป็น Default นะครับ เป็น NTP เอาไว้ Sync Time นะครับ แล้วก็เลือกเป็น 24 ชั่วโมงอื่นๆไม่ต้องครับ Hard Disk เป็น Fujitsu ที่ผมใส่เข้าไปประมาณ 160 GB Format แล้วนะครับ Error อื่นๆเป็น Default ก็ได้นะครับ ถัดไปเรื่อง Record Setup ก็ตอนนี้ยังเป็น Record ตลอดเวลาอยู่ ผมมีแนะนำไว้ในคลิปก่อนหน้านี้นะครับ ที่เป็นการ Setup NVR ตัวแรกย้อนกลับไปดูได้นะครับ แล้วก็ Network Setup ผมเปลี่ยนไปใช้เราเตอร์อีกตัวนะครับ ผมก็เดี๋ยวไป fix IP ตัวนี้เป็น 142 นะครับ เดี๋ยวไป fix เบอร์อื่นก็ได้ ตอนนี้ทุกอย่างปกติดีนะครับ เป็น default ตัวนี้เป็น Cloud ID อันนี้ก็ไม่มีอะไรครับ ผมไม่ได้ซีเรียสนะครับ ก็ไม่ได้ปิดบังอะไร แล้วก็ถัดไปครับ DDNS ไม่ต้องตั้งครับ กรณีที่เราจะดูกล้องจากนอกบ้านถึงตั้งนะครับ แต่จริงๆก็ไม่ต้องหรอกครับ เราใช้แอป Easy Cloud ดูก็ได้นะครับ ตัวนั้นก็เป็นการดูออนไลน์ผ่าน Cloud ได้เช่นเดียวกัน ปกติก็แค่เช็คสถานะครับ ไม่ต้องดูเรียลไทม์ออนไลน์ ปกติก็มีแอป iPhone อีกตัวที่เราดูได้นะครับ ส่งอีเมลด้วยก็ได้ ตัวนี้ PoE ขอข้ามนะครับ เรื่อง Channel Setup ตัวนี้เป็นการตั้งทีละ Channel ถ้าเกิดว่าต้องการจะตั้งให้บันทึกเสียงก็มาเลือก AV Stream ตัวนี้นะครับ ตัวนี้ยังไม่ได้ตั้ง เดี๋ยวเพิ่มกล้องก่อนนะครับ เรื่องของการหมุนอันนี้ไม่ต้องตั้งนะครับ เรื่องของตัวไอคอนที่โชว์สถานะนะครับเป็น default เลยก็ได้ครับ Video Detect ตัวนี้ยังไม่ต้องตั้งกรณีที่จะเคลื่อนไหวและบันทึกอะไรประมาณนี้นะครับ ขออนุญาตข้ามนะครับ เดี๋ยวเรามาดูอีกที System Admin ตัวนี้เป็น Show Version นะครับ แล้วก็ System Log User จะสร้าง User สำรองด้วยก็ได้นะครับ Add User อะไรไว้เผื่อจำเป็น แต่จริงๆก็มีวิธี Reset Password Admin ไว้ให้แล้วนะครับ สามารถไปดูในช่อง YouTube แล้วก็ค้นหาวิธี Reset Password Admin ก็ได้นะครับ ถ้าเกิดลืมก็ Reset ง่ายมาก System Upgrade ตอนนี้เป็นเวอร์ชันล่าสุดแล้วนะครับ แล้วก็ Maintenance จะ Reboot ไหมทุกวันที่เท่าไหร่นะครับ Factory Reset อันนี้ขอข้ามครับ การตั้งค่าคร่าวๆก็มีเพียงเท่านี้ ก็โอเคครับ ข้ามการตั้งค่าไปเลยนะครับ อื่นๆ Fast Network ตัวนี้เป็นเรื่องของการจัดการ Cloud แล้วก็เรื่องของ IP นะครับ Network Status โอเคกำลังเช็ค Network อยู่นะครับ โอเค ทุกอย่างเรียบร้อยดี โอเคครับ ไปตั้งกล้องกันเลย Add กล้องนะครับ ผมลองใช้เป็น ONVIF นะครับ แล้วเราจะ search by manual เราก็ search ดูว่าจะเจอกล้องหรือเปล่านะครับ ผมมีกล้องอยู่จำนวนหนึ่งใน Network โอเค เจอกล้องแล้วทั้งหมด 3 ตัวนะครับ ผมจะเลือกสักตัวหนึ่งเพื่อที่จะมา add เข้าไปเป็นตัวอย่างนะครับ ก็กด add one มาแล้วครับ อัปเดตอยู่นะครับ ต้องดูว่าจะผ่านไหม ส่วนใหญ่จะเจอเรื่องของปัญหา Password Error นะครับ ซึ่ง Password ก็จะเป็นตัวที่เราตั้งให้กล้องในแอป iPhone นั่นเองนะครับ
Password ที่จะเอามาใส่ในเครื่องบันทึก NVR นะครับ ก็คือ Password ที่เราตั้งค่าในเมนูตั้งค่าของกล้องแต่ละตัวนั่นเองนะครับ กดเข้าไปที่รูปฟันเฟือง แล้วจะเห็นเมนูต่างๆนะครับ แล้วเราสามารถที่จะตั้งรหัสผ่านที่เมนูนี้เนี่ยครับ รหัสผ่านตรงนี้นะ กดเข้าไป ก็จะเห็นปกติแล้วจะปิดอยู่ ถ้าเป็นกล้องตั้งค่าใหม่ซื้อมาใหม่นะครับ เราจะต้องเปิดใช้งานแล้วก็ตั้งค่า password ตัวนี้แล้วก็จดเอาไว้เพื่อที่จะเอาไปใส่ในเครื่องบันทึก NVR นะครับ
เรา Manual Edit แล้วก็ไปดูข้อมูลอื่นๆนะครับ จุดที่ต้องเปลี่ยนก็คือตัว Password เสร็จแล้วก็กดโอเค อัปเดตอยู่นะครับ โอเค มาแล้ว กล้อง 1 ตัวง่ายๆเลยแค่นี้นะครับ โอเค ลองดูความชัดนะครับ ตัวนี้เป็น Full HD ลองดู Error สักนิดนึงมี motion ด้วย ผมต้องไปเคลียร์ด้านในเป็น motion config นะครับ แล้วถ้าเกิดกล้องไม่นิ่ง เราจะต้องไปปรับค่าของ System ใหม่ ผมไปใช้ค่าเดิมนะครับ ตัวนี้นะ แล้วก็ apply เพื่อเปลี่ยนการแสดงผลของกล้องเองนะครับโอเค ก็จะไม่ค่อยสวยตัวใหญ่ๆหน่อยนิดหน่อยนะครับ แล้วก็โอเค ลองดูการแสดงผล แล้วก็หลังจากนั้นไปตั้งค่าตัววิดีโอครับ Video Manage โอเค ไปที่ตัวกล้อง แล้วก็ Channel Setup ก็ได้ครับ ปรับ Video Detect ผมไม่ชอบ ผมก็ไม่อยากให้แจ้งเตือนอะไรทั้งนั้นนะครับ แต่บันทึกนะ ก็ยกเลิกนะครับ Detect ไม่ต้องเลย Apply โอเค โอเค เพราะว่าสังเกตดูด้านล่างจะมีการเตือน motion 1 นะครับ Clear all Screen ตอนนี้โชว์แบบ 9 กล้อง นี่ครับ 9 ตัว หลังจากที่ทดสอบฮาร์ดดิสก์เมื่อสักครู่เป็นตัวเก่านะครับ ก็ไม่ผ่านไม่ได้นะครับ Error ไปแล้วก็ค้างไปเฉยๆ ก็เลยจำเป็นจะต้องเปลี่ยนเป็นฮาร์ดดิสก์ลูกใหม่ แต่ว่าขนาดก็ยังเล็กอยู่นะครับ เป็น 240 กิก เป็น Solid State Western Green นะครับ ก็เดี๋ยวมาดูกันว่าจะรอดหรือเปล่าโอเค ไฟมาแล้วนะครับ รอดูว่าการตั้งค่ายังจะอยู่ไหม คลิปนี้ตอบโจทย์ทุกด้านนะครับ ก็หลายๆท่านถ้าเกิดเจอปัญหาแบบผมมีการใช้ฮาร์ดดิสก์แล้วก็พอใช้ไปแล้วมีปัญหาระหว่างทางก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ โอเคฮาร์ดดิสก์ยังไม่ format เป็นฮาร์ดดิสก์ลูกใหม่นะครับ ลองไปดูการตั้งค่า โอเค โอเค ทำไมรู้สึกว่ามันใหญ่ๆ Apply โอเค นี่นะครับ เราไปดูที่ Video Manage ก็เจอนะครับ ทุกอย่างปกติ ในการเปลี่ยนฮาร์ดดิสก์ไม่ได้ทำให้การตั้งค่าหาย แต่ว่าจะมีการแจ้งเตือนบอกว่า disk error เดี๋ยวเราไปดูว่า disk error เพราะอะไรนะครับ System Setup ไปดู Hard Disk อ๋อ เป็น Hard Disk Unformat นะครับ ใช้งาน Hard Disk อยู่ ก็ Format กด Format เลย Yes ตัวนี้เป็น Solid State นะครับ ขนาด 240 กิก ก็คิดว่าน่าจะเขียนวิดีโอได้เร็ว เร็วกว่า Hard Disk ลูกเมื่อสักครู่เรียบร้อยครับ เร็วมาก เราก็ไปดูที่ Error อื่นๆนะครับ ผมให้บันทึก Error ทุกอย่าง จะมีไอคอนขึ้นมานะครับ โอเค Apply ตัว Hard Disk พร้อม เวลาทุกอย่างยังอยู่ปกติ โอเค มี Error ขึ้นมา ลองดูก่อนนะครับ Disk Error Clear Close อีกจุดหนึ่งที่แนะนำให้ตั้งด้วยนะครับ ก็อยู่ใน System Setting ไปที่ ในส่วนของ Channel Setup นะครับ ก็จะเป็นเรื่องของ OSD ก็คือการแสดงผลสัญญาณนะครับ เราจะเห็นว่าตรงนี้ด้านบนตรงนี้นะครับ จะมีการแสดงผลถ้าเกิดเป็นกล้องต่อ Wi-Fi อยู่ก็แสดงความเข้มประมาณนี้ แนะนำว่าเปิดขึ้นมาใช้งานด้วยนะครับ อย่างที่เห็นลองไล่ดูแต่ละ Channel นะ ถ้าเกิดว่ายังไม่เปิดจะดูดีกว่า แล้วก็เห็นด้วยนะครับว่าสถานะเป็นยังไง อื่นๆก็ลองเช็คดูเพิ่มเติมนะครับ Video Detect ผมไม่ได้เปิดนะครับ Encode Mode เป็น AV Stream แล้วก็ General อื่นๆนะครับ ในการบันทึกนี้มีคำแนะนำให้นิดหน่อย ถ้าเกิดว่าคุณใช้งาน Motion นะครับ ก็คือให้บันทึกลง Hard Disk เฉพาะตอนที่มีการเคลื่อนไหว เราสามารถเซตได้แบบนี้ให้ เคลียร์ก่อน reset นะครับ แล้วก็เลือก Motion จากนั้นก็จับตรงนี้ลากแบบนี้นะครับ ความหมายก็คือ ทุก วันแล้วก็ตั้งแต่ เที่ยงคืนถึง 23 นาฬิกา 24 ชั่วโมงนะครับ จะเป็นการบันทึก ตามที่มีการเคลื่อนไหว ฉะนั้น เขาจะมีการบันทึกเป็น temporary ไว้ตลอดใน buffer นะครับ แล้วก็เปรียบเทียบดู ถ้าเกิดมีการเคลื่อนไหวเมื่อไหร่ เขาก็จะเริ่มบันทึก แล้วก็ย้อนหลังกลับไปสักประมาณ 5 วินาที ฉะนั้นฮาร์ดดิสก์จะทำงานหนักมากนะครับ สังเกตดูไฟฮาร์ดดิสก์จะติดตลอดนะครับ ถ้าเป็น motion ซึ่งผมไม่ค่อยชอบใช้ เพราะว่ารู้สึกว่าไฟฮาร์ดดิสก์มันอ่านเขียนตลอดเพื่อเขียน buffer ถ้ากล้องหลายตัวเมื่อไหร่ก็น่าจะมีปัญหา อาจจะทำให้ฮาร์ดดิสก์เสียเร็วขึ้น ผมก็จะใช้วิธี reset แล้วก็บันทึก time ซึ่ง time หมายความว่าผมจะบันทึกตลอด 24 ชั่วโมงนะครับ แบบนี้เลย Channel 1 แล้วก็ apply แล้วก็ copy to ด้วย เพื่อที่จะ copy setting ไป override เขียนทับ channel อื่นๆ โอเค ทุกช่องจะบันทึกแบบนี้นะครับ แล้วก็โอเคไปเลย เรียบร้อยนะครับ พอเรามาดู playback ตัวนี้ก็จะเห็นว่ามีการบันทึกแล้วครับ ทั้งหมดเลย ผมมีเพิ่ม Channel อื่นนิดหน่อยด้วยนะครับ แบบนี้เราสามารถค้นหาได้มี Channel 1 ถึง 3 ที่ผมใส่ไปแล้วนะครับ ลักษณะภาพที่เห็นเนี่ยครับ ประมาณนี้ Exit ออกมาก่อนนี่นะครับ ภาพปัจจุบัน โอเค การตั้งค่าก็ไม่ได้มีอะไรยุ่งยากครับทำทีละสเต็ปตามคลิปได้เลย ส่วนเกร็ดเล็กเกร็ดน้อย เดี๋ยวผมจะแนะนำเพิ่มเติมมาให้นะครับ แล้วก็มีกล้องที่รอรีวิวอยู่เพิ่ม เนื่องจากว่าตัวนี้ซื้อมาให้คนอื่นใช้นะครับ ตัวเองก็เลยเอามารีวิวก่อนเลย แล้วก็ทดลองใช้สักพักหนึ่งก่อน เดี๋ยวก็จะเอาไปส่งนะครับ สำหรับคลิปนี้ถ้าเกิดท่านใดมีคำถามหรือว่าติดตรงไหน อยากให้ขยายความเพิ่มเติม คอมเมนต์ไว้ได้เลยนะครับ หรือว่า ตั้งค่าแล้วติดปัญหา เดี๋ยวผมจะมาตอบให้นะครับ ก็คอมเมนต์เอาไว้เพิ่มรายละเอียดให้ผมด้วย เดี๋ยวผมจะมาอ่านแล้วก็อาจจะทักมาถามเพิ่มนะครับสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณที่รับชมครับ สวัสดีครับ